ใน EP นี้เราจะมาดูกันว่าทหารที่พี่ทหารเนี่ยที่ทำงานกันอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็โรงพยาบาลค่ายสุรศรีเนี่ยมีรูปแบบการบริการไงบ้าง
ใช่แล้ว
เป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องการส่งกลับทางอากาศนะครับ เพราะเรามีฮท145ฮท
ครับ
212ในกำกับดูแลนะครับ
แปดร้อยแล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ทำมาบอกอะไรนะครับ ครับคิ้วเข้าครับฝากดึงสไตเลสก่อนครับดึงสไตเลสก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บต้าห์อู๋พิทยาครับ
อาร์มเจนิพิษครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเลดการ์ดแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายสุรศรีนะครับใน
เลดการ์ด
EP ที่แล้วเราไปทำอะไรกันมาฮะ
EP ที่แล้วเราไปลงสนามครับ ต่อสู้จริงมีคนเจ็บจริง คนป่วยจริง
ทุกคนครับ พบคน บาดเจ็บ แสดงว่าแถวนี้เนี่ย ต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่นอน เฮ้ยเฮ้ย ม็อบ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  ม็อบก่อน
ทำอะไรอยู่ครับผม กำลังรัดขาอยู่
รัดขา
แล้วเราจะเอาไปไหนต่อฮะ
เอาไปขึ้น รถพยาบาลครับ
หนึ่งเปใช้คนยกกี่คนครับ
สองคนครับ
สองคนนะ
สองคน
สองคนห้ามเป
สองคนหามเปเอ้า
สองคนหามเป
อย่าลืมปืนนะ นี่
เฮ้ยอย่าไปจับปืนอย่าไปจับปืน ใน EP นี้เราจะมาดูกันว่าทหารที่พี่ทหารเนี่ยที่ทำงานกันอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็โรงพยาบาลค่ายสุรศรีเนี่ยมีรูปแบบการบริการไงบ้าง
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราไปถามผู้เชี่ยวชาญนั่นคือผอ.โรงพยาบาลกันเลยดีกว่าไปเราไปตามหาผอ.กันครับ โอ้โหโรงพยาบาลยังใหญ่ผอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมพันเอกจรัญวิทย์สุขชัยนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุรศรี
ซึ่งวันนี้นะครับผอ.จะเป็นคนให้ความรู้กับพวกเรานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลค่ายก่อนอื่นเลยทำไมถึงเป็นโรงพยาบาลค่ายสุรศรีครับ
อันนี้ต้องเริ่มต้นตั้งแต่สมัย หลังสงครามโลกครั้งที่2เลยครับจบสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยก็มารบกับเวียดนามต่อก็มีการแบ่งแยกเวียดนามเหนือเวียดนามใต้นะครับเวียดนามเหนือเนี่ยก็พยายามจะรวมกับเวียดนามใต้ นะครับเพื่อให้เป็นประเทศเดียวกันสหรัฐอเมริกาและกลุ่มพันธมิตรนะครับซึ่งก็มีประเทศไทยด้วยซึ่งณตอนนั้นรัฐบาลไทยเนี่ยก็ได้จัดตั้งองค์การทหารอาสาก่อนเพื่อที่จะไปช่วยเวียดนามก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์การคัดคนดำเนินการกรรมวิธีการคัดคนไปต่างประเทศเพื่อไปรบซึ่งณตอนนั้นก็เริ่มมีโรงพยาบาล
ครับ
ประจำศูนย์ซึ่งเราโรงพยาบาลเราเริ่มต้นจากตรงนั้นครับก็มีการเปลี่ยนจากกองพลทหารอาสาก็เป็นกองพลทหารที่9และจากนั้นก็เป็นกองพลทหารราบที่9 นะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะครับขอพระราชทานนามใหม่เป็นค่ายสุรศรีซึ่งเป็นพระนามของกรมวังหน้าของรัชกาลที่1นะครับ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งหลังจากนั้นตั้งแต่พ.ศ. 2533เนี่ยโรงพยาบาลค่ายก็เปลี่ยนเป็นชื่อโรงพยาบาลค่ายสุรศรี
ครับผอครับแต่ว่าประวัติยาวนานนะแต่ว่าหูข้างหลังนี่คือ สวยใหม่พร้อมใช้มากๆเลยอันนี้ก็คือเป็นตึกใหม่แล้วผอครับ
ครับมันอาจจะยังดูใหม่แต่อุปกรณ์ยังไม่ครบถ้วนนะครับ
ครับ
ครับผม
ในส่วนของโรงพยาบาลค่ายสุรศรีนะครับมีการบริการยังไงบ้างครับผอครับ
ก็โรงพยาบาลค่ายสุรศรีเป็นโรงพยาบาลที่ดูแลกำลังพลในพื้นที่ค่ายสุรศรีซึ่งพื้นที่ค่ายสุรศรีเนี่ยประกอบด้วยมณฑลทหารบกที่ 17 และกองพลทหารราบที่
ครับ
9 เราจะดูแนวชายแดนทางภาคตะวันตกของเราทั้งหมดนะครับตั้งแต่อุทัยธานีจนถึงประจวบคีรีขันธ์ระยะทางเนี่ย800
อืม
กิโลเมตรครับเพราะเนี่ยซึ่งจะแบ่งเป็นชก3ชกนะครับมีชกจงอางศึกอยู่ที่ประจวบชก
ครับ
ทัพพยาเสือเนี่ยอยู่ที่ทองผาภูมิชก ทุ่งลาดย่านะครับอยู่ที่สวนผึ้งนะครับซึ่งโรงพยาบาลเราเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลที่ประจำกองกำลังก็ดูแลทหารที่ไปออกรบหรือไปออกหน่วยประจำให้การพยาบาลในสถานที่ตั้งด้วยก็คือเป็นเหมือนโรงพยาบาลทหารทั่วไปครับก็ดูแลตรวจรักษากำลังพลและครอบครัวรวมทั้งประชาชนทั่วไปนะครับซึ่งโรงพยาบาลเราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องการส่งกลับทางอากาศนะครับเพราะเรามีฮท145ฮท
อืม
212 ในกำกับดูแลนะครับสามารถเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บในพื้นที่ทุรกันดารหรือพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลเราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของกองทัพบกในด้านนี้นะครับ
ครับ ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วครับผอครับขออนุญาตให้ผอนำพวกผมเนี่ยแล้วก็ผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ดูรอบๆได้ไหมครับผอครับ
ได้ครับยินดีครับแต่ว่าเดี๋ยวสักครู่เนี่ยตอนนี้เราจะเป็นการซ้อมการช่วยเหลือพอดีนะครับ ครับสถานที่ที่เรายืนอยู่นะครับก็คือเป็นห้องฉุกเฉินนะครับซึ่งเราก็จะไปดูแลคนไข้ฉุกเฉินทั้งหมดนะครับจุดข้างหน้าเนี่ยเป็นจุดที่เราเป็นห้องล้างพิษเวลาคนไข้รับบาดเจ็บมีได้รับสารเคมีมาหรือว่าจะต้องล้างทำความสะอาดก่อนจะอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีห้องปฐมพยาบาลนะครับห้องนี้เป็นเรียกว่าห้อง
ครับ
CPR นะครับซึ่งตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับแต่ว่าก็จะเป็นห้องทำการตรวจรักษาคนไข้นะครับก็ทำหัตถการเย็บแผลอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ห้องเราใหม่แล้วดีไซน์ตามแบบเอกชนเลยครับ
ครับแล้วที่นี่มีทั้งหมดกี่ชั้นครับผอครับ
นะครับก็ ตึกนี้มีทั้งหมด3ชั้นครับ
3 ชั้นครับ
3ชั้นเรามีทั้งให้การพยาบาลณที่ตั้งและก็ ส่วนที่เป็นหน่วยรบหรือกำลังรบต่างๆหรือว่าออกไปช่วยเหลือตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับคือจริงๆเนี่ยเราจะออกไปทุก3เดือนนะครับเขาเรียกว่าชกครับของกองกำลังสุรศรีนะครับ
ครับชก แต่ว่าเท่านี้ก็รู้สึกได้เลยว่าสถานที่โรงพยาบาลของค่ายสุรศรีเนี่ยมีพร้อมที่ จะได้รักษาพยาบาลสำหรับทั้งประชาชนและกำลังพลถือว่ามาที่เนี่ยสบายใจแน่นอน
แน่นอนครับเพราะว่า
เพราะว่ามีบุคลากรด้วยสถานที่ก็พร้อมด้วยใช่ไหมครับผอครับ
ใช่ครับคือโรงพยาบาลเราเนี่ยมีทั้งอายุแพทย์ทั่วไปอายุแพทย์โรคหัวใจอายุแพทย์ทางเดินอาหารและอายุแพทย์โรคไตนะครับมีศัลยแพทย์ทั่วไปศัลยแพทย์กระดูกนะครับสูตินารีแพทย์นะครับกุมารแพทย์จักษุแพทย์ วิสัญญีแพทย์ แล้วก็หูคอจมูกครับมีครบถ้วนทุกสาขาที่จำเป็น
ครับ
นะครับเราสามารถให้การรักษาในระดับเรียกว่าทุติยภูมิได้เลย
ครับ
นะครับเราดูแลจากหน่วยเล็กๆส่งมาหรือว่าโรงพยาบาลระดับตำบลอำเภอส่งมาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะดูแล นะครับซึ่งเรามีขีดความสามารถอย่างที่ว่านะครับคือหมอเราครบทุกสาขาที่จำเป็น
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผอ.มากนะครับที่
ครับยินดีครับครับครับ
ทำเรียนพาชมสถานที่ใหม่ตึกใหม่นะของโรงพยาบาลค่ายสุรศรีเราผมเชื่อได้เลยว่าคนที่กำลังชมอยู่เนี่ยที่อยู่ในเขตพื้นที่นี้เนี่ยเริ่มสบายใจขึ้นมาแล้วในการที่สมมติว่าถ้าเราป่วยเนี่ยเราก็สามารถมารักษาตัวที่นี่ได้
ครับ ได้ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเดี๋ยวเขาจะมีการฝึกนะครับผมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นของโรคลมร้อนนะครับผมคือว่า heat stroke นะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ากับตึกใหม่เนี่ย apply แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลค่ายสุรศรีทิพยรักษ์พยาบาลรับสายค่ะ
โทรประสานงานจาก ช.1900 โรคลมร้อน มีไข้ 40 องศา ส่งภายใน 9 นาทีครับ
ค่ะ รับทราบค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวมีเคส heat stroke นะคะ มาจากช.1,900นะคะ จะเข้ามาประมาณ 9 นาที ฝากทุกคนเตรียมห้องให้พร้อมด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
คุณหมอคะ เดี๋ยวมีเคส heat stroke เข้านะคะ ค่ะ พี่พยาบาลคะ เดี๋ยวมีเคส heat stroke จากช.1,900นะคะ จะมาถึงโรงพยาบาลประมาณ 9 นาทีค่ะ ห้องยาคะยืม set box heat stroke นะคะ เดี๋ยวให้น้องไปเอาค่ะ ICU คะฝากเตียงห้องให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมีเคส heat stroke เข้า ER ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ แจ้งร้อยแล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ทำมาบอกอะไรนะครับ ครับคิวเข้าครับดึงสไตเลสก่อนครับดึงสไตเลสก่อน สวัสดีครับอาจารย์พลกฤษครับมีเคสผู้ชายอายุ 23 ปีครับเป็นพลทหารครับไม่ทราบโรคประจำตัวครับ BMI มากกว่า 30อะครับแล้วก็มีอาการสับสนโวยวายขณะฝึกอะครับวัด core temp ได้แรกรับได้ 40อะครับ BP stable ครับแล้วก็คิดถึงจาก heat stroke ครับATK โควิด 19 negative อะครับแล้วก็ take hemoculture 2 ขวดไปครับก็ core temp ล่าสุดน้อยกว่า 38 2 ครั้งแล้วครับเดี๋ยวแผนย้ายขึ้น ICU ครับ มอนิเตอร์ต่อครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับบุคลากรนะครับผมก็คือคุณหมอเอิงนั่นเองคุณหมอเอิงครับแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อร้อยเอกหญิงอุปิพรสุทธิวงศ์นะคะ เป็นจักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลค่ายสุรศรีค่ะ
หมอเอิงครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่มีการสาธิตนะครับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นของโรคลมร้อนนะครับผมถ้ามีอย่างมีผู้ป่วยมาอย่างเงี้ยครับเราทำยังไงบ้างครับ
เมื่อกี้เราก็จะเห็นว่าคุณพยาบาลมีรับโทรศัพท์ใช่ไหมคะ ก็คือจากหน่วยเขาจะประสานมาว่ามีผู้ป่วยที่เราสงสัยว่าน่าจะมีลมร้อนหรือ heat injury นะคะ คุณพยาบาลเนี่ยก็จะมีการประสานกับทางพยาบาลที่อยู่ห้องฉุกเฉิน คุณหมอห้องฉุกเฉิน แล้วก็ประสานกับ ICU ไว้ด้วย
ครับ
ICU ก็คือหอผู้ป่วยวิกฤตที่โรงพยาบาลเราเนี่ยแหละค่ะ รวมถึงประสานกับห้องยาว่ากำลังจะมีคนไข้มา
อืม
แล้วเขาก็จะมีการเบิกยาไว้ล่วงหน้า แล้วก็เบิกอุปกรณ์อย่างเช่นโคซาไลหรือว่าน้ำเกลือที่เป็นแบบแช่เย็นนะคะสำหรับการฉีดเข้าเส้นเลือดคนไข้รวมถึงล้างเรื่องของแบบตัวกระเพาะปัสสาวะคนไข้อะไรแบบนี้เพื่อพยายามลดความร้อนให้เร็วที่สุดอย่างนี้ค่ะ
ครับ ถึงแม้ว่าจะมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแบบนี้แต่ผอ.ท่านบอกว่า4 ปีย้อนหลังกลับมาเนี่ยไม่มีทหารที่เป็นโรคลมร้อนเลยที่นี่
ใช่ค่ะ คนน่าจะรู้ว่าแบบพอมากาญจนบุรีก็คือร้อนมากร้อนแบบร้อนที่สุดใช่ไหมคะทีนี้โรงพยาบาลเราก็เลยค่อนข้างที่จะหนักเกี่ยวกับเรื่องของภาวะ
ร้อนครับ
heat injury ค่อนข้างเยอะมากๆเลย คิดเรื่องของโครงการขึ้นมาเขาเรียกว่า 3P Supreme Service P ตัวแรกเนี่ยก็คือตัว
ครับ ครับ
place place ก็คือสถานที่ใช่ไหมคะสถานที่เนี่ยเราก็มีตั้งแต่หน่วยฝึกกับโรงพยาบาลไปลงพื้นที่ก่อนเราก็จัดเตรียมทั้งสถานปฐมพยาบาลที่ตรงหน่วยฝึกอะค่ะแล้วก็มีจัดทำนวัตกรรมเขาเรียกอุโมงค์น้ำ
ครับ ครับ อ่า ครับ
เพื่อลดความร้อนแล้วก็ดูว่า สถานที่ที่พักของพลทหารต่างๆที่มาฝึกอะค่ะมันสามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีไหมโรงพยาบาลเราก็จะมีจัดตั้งที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นประสานเรื่องของ ER กับ ICU Stroke Unit เตรียมไว้สำหรับรับคนไข้ลมร้อนอันนี้คือ
ครับ
place ตัวแรก
อ่า
อันที่2ก็คือตัว people
อ่า
people เนี่ยก็คือโรงพยาบาลเราให้ความสำคัญโดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ครับ
heat injury นะคะเรื่องกับภาวะลมร้อนรวมถึงแบบคนปฏิบัติงานเองไม่ว่าจะในโรงพยาบาลหรือนอกโรงพยาบาลทั้งแบบผู้ฝึกเองก็มีความรู้เรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
P ตัวที่3ก็คือ process
process
process ก็คือว่าเราจะเห็นว่าเรามีการซักซ้อมกันตลอดเวลาอย่างน้อยก็คือ4เดือนครั้งทุกผลัดพลทหารที่มาใหม่อะค่ะถ้าเป็นแบบบุคลากรใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในโรงพยาบาลเราเนี่ยค่ะเราก็จะมีการอบรมตลอดให้เขามีความรู้เรื่องโรคลมร้อน
ครับ So these 3P are heat stroke prevention and อะไรอะไปไหนอะ
ค่ะ
<laughs> ก็นี่นะครับจริงๆก็จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่สมมติว่าอย่างผมเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์นะกำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังจะไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ย มาที่นี่มาที่ค่ายสุรศรีเลือกลงที่กาญจนบุรีไม่มี heat stroke แน่นอนเพราะว่าเขามีกระบวนการในการป้องกัน heat stroke นะครับและจริงๆตอนที่ผมเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยก็มีพี่ๆพยาบาลเนี่ยให้ความรู้เกี่ยวกับ heat stroke ด้วย เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง เราจะมีการมารักษาทันท่วงทีแน่นอน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับ EP นี้ก็ได้ความรู้มาประมาณนึงแล้วนะคุณหมอนะ
ค่ะ
ก่อนไปนะครับผมถ้าใครชอบกดไลค์
ใครใช่กดแชร์ฮะ
ฝากช่องพวกเรา Star TA กับรายการ Red Card
เลดการ์ด